สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คลิปนี้ช่องยายมาพาเลาะเนาะ สิพามาชมกระชังปลานะคะ กระชังปลาที่เอามาปล่อยเนาะ อนุบาลไว้นะคะ ปลาอีสบ ปลานวลจันทร์เนาะ ปลาอีสบ ปลานวลจันทร์นะคะ นี่ ทางลงบ่อกะชันๆ เด้ เดี๋ยวเฮาสิมาให้อาหารนะคะ เพราะว่าเพิ่นโตเล็กโตน้อยอยู่เนาะ ก็เลยต้องให้อาหารกับเป็นห้ำนะคะ เป็นลำเนาะ ขออนุญาตลงน้ำก่อน นี่นะคะ <coughs> สิมีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะคะ อยู่ในกระชังนี่เนาะ สิมีอยู่สามกระชังนะคะ ปลาเนาะ ปลาเป็นปลาลูกปลา แต่ว่าตัวนี้สิใหญ่ได้จักหน่อยนะคะ สิมีรุ่นใหญ่พร้อมเนาะ เฮาหว่านหัวอาหาร เฮาหว่านห้ำบ่ทันโดนเด้ค่ะ เพิ่นก็สิมาเนาะ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ อีกจักพักหนึ่งนี่สิพึบพับพึบพับพุ้นเด้ค่ะ นี่เริ่มมาแล้ว เริ่มมา เริ่มมา มาแล้วพี่น้องค่ะ เริ่มจะพึบพับพึบพับแล้ว ยิ่งมีผักเนาะ ผักสลัดที่มันแบบแก่ๆ เนาะ เพิ่นก็สิแบบกินแบบ พาปลากินพืชเนาะ เห็นบ่ ซุมอยู่นอกกระชังก็หลายเด้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเต้นออกเนาะ กระชังมันบ่สูงนะคะ มันบ่สูงที่นี่ พอเฮาปล่อยน้ำลง พู้นระบบน้ำสิอยู่พุ้นเนาะ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ เพิ่นก็จะไหลเนาะ นี่ พอเพิ่นได้เสียงน้ำไหล เพิ่นก็สิกระโดดแหมค่ะ กระโดดออกจากกระชังเนาะ ตรงที่มันต่ำๆ ตรงนั้นเนาะ กระโดดออกไปกับบักหลายเลยนะคะเนาะ กระโดดออกจากกระชังนะ นี่กำลังกินพุบพับพุบพับเลยพี่น้องค่ะ เห็นตัวปลาบ่ นี่ เริ่มสิใหญ่แล้วเด้ค่ะ พวกกะใหญ่ ใหญ่เร็วขนาดเลยเนาะ อันนี้สิเป็นกระชังที่สองนี่สิโตน้อยกว่ากระชังตัวนี้เนาะ สิไปเอาปลาทับทิมอยู่ค่ะพี่น้อง อยู่ฟาร์มบ้านดงบักไฟเนาะ บ้านดงบักไฟนะคะ เพิ่นมีลูกปลาทับทิมพร้อม เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายทำลงช่องยูทูบพร้อม ให้เบิ่งพร้อมนะคะ บรรยากาศว่าฟาร์มเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังแน่นะคะ เพิ่นประสบความสำเร็จได้ประมาณใด หรือว่ามีคนไปศึกษาดูงานโทรทัศน์ทุกช่องเนาะ ธ.ก.ส. อีหยังซี้ก็สิไปศึกษาดูงานนำเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาคลิปต่อไปนะคะเนาะ คลิปต่อไป แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยากนำเฮ็ดเฮือนนะคะเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเอง มัดเหล็ก เทคาน เฮ็ดเองทุกอย่างพี่น้องค่ะ เบิ่งพิมพ์ เบิ่ง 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 มาแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ยุบยับ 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 เห็นบ่ ยุบยับ ยุบยับเลย อันนี้เป็นกระชังที่สองเนาะ เฮาสิมีอยู่สามกระชังนะคะ โอ้ย ตกฝั่งสากะ มันชันเนาะ มันสิย่างยากได้จักหน่อยนะคะ เฮาต้องลุยน้ำลงมา เฮ้ย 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 อย่าล้มนะ เฮ้ย ล้มนี่กล้องข่อยเปียกแท้ จึ๊บ ลงไป อันนี้กระชังที่สามนะคะ กระชังนี่สิมีแต่ปลาน้อยเนาะ สิบ่มีปลาตัวใหญ่คือสองกระชังที่ผ่านมานะคะ เอาใส่กระชังละสี่ถุงเนาะ มื้อนั้นได้มา 12 ถุงนะคะ ได้ปลามา 12 ถุง โอ้ย ขอขึ้นฝั่งก่อน บ่ไหวแล้ว นี่นะคะ กระชังนี่สิมีแต่ตัวน้อยๆ เนาะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มพึบพับพึบพับ นี่ พอเฮาหว่านฮำลงไป รำนะคะ รำธรรมดาเนาะ เฮาบ่ทันได้ให้หัวอาหารนะคะ ให้เขาแบบปรับสภาพได้จักหน่อยนะคะเนาะ ค่อยสิให้หัวอาหารนะคะ อีกอย่าง เลี้ยงปลาอยู่นี่มักบ่อยากให้หัวอาหารแหมค่ะ ถ้าให้หัวอาหารแล้ว เคยเลี้ยงมาเทื่อหนึ่งเนาะ ปลานิลนะคะ หัวอาหารนี่เช้ากระป๋องหนึ่ง แลงกระป๋องหนึ่ง กระป๋องคือกะคุแหมค่ะ กะคุกระป๋องนี่แหละเนาะ เอิ้นบ่คือกัน ภาษาอีสานเอิ้นกะคุนะคะ ภาษาไทยเอิ้นกระป๋องกระแป๋งกะว่าไปเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาก็มื้อละกะคุ เช้าคุหนึ่ง แลงคุหนึ่งนะคะเนาะ ให้แบบเงินนี่ไปนำหัวอาหารเบิด แต่ว่าปลานิลรู้สึกว่ามันสิบ่ใหญ่เนาะ มันสิเป็นเนื้อแข็งๆ แหมค่ะ ทีนี้พอเฮามาให้พืช เฮามาให้พืช ให้ผัก ให้อิหยังซี้ ปลามันสิเนื้อนิ่มกว่ากันนะคะเนาะ อันนี้สังเกตเบิ่งนะคะ อันนี้ตามความรู้สึกของเจ้าของเนาะ ตามความรู้สึกของเฮาที่เฮาประสบนะคะ หรือว่าเฮาเคยเลี้ยงมาเนาะ จะเป็นแบบนั้นพี่น้องคะ เห็นบ่ พึบพับพึบพับรู้สึกว่าสิใหญ่เร็วเพราะว่ามื้อเอามาปล่อยมันตัวน้อยๆแหมค่ะสลัดที่มันแก่ๆเนาะอยู่ต้นๆของมันนะคะเฮาสิเอาไป ลงให้ปลาเนาะ ลงให้ปลาอีกบ่อหนึ่งนะคะปลาอีกบ่อหนึ่งเพราะว่าปลามันสิมีอยู่สองบ่อแล้วก็บ่อกุ้งบ่อหนึ่งเนาะ เมื่อคืนไปให้อาหารกุ้งแป๊บเดียวนะคะเกลี้ยงตับเลยเนาะ ให้อาหารกุ้งนะคะเดี๋ยวเฮาสิมาเลาะเอาใบ สลัดนะคะที่มันแก่ๆเนาะ นี่อุ้ยกรอบขนาดเลยพี่น้องค่ะ ฟังเสียงก็ฮู้ว่ามันกรอบขนาดไหนเนาะ นี่เฮาสิเลาะเอาใบแบบนี้นะคะไปโยนให้ปลาเนาะ มุดขึ้นลงเนาะ ผักนี่มันหวานขนาดนี้เลยบ่มุดต้องลงเนาะ พี่น้องคะ ผักสลัดข่อยก็เป็นตาลิโตนคัก แดดมันร้อนแฮงมันสิสู้แดดบ่ไหวเนาะ พุ่นได้เอาสแลนกั้งให้ พี่น้องคะ สลัด butterhead นี่ทุกอย่างเลย6สายพันธุ์เนาะที่ปลูกไว้นะคะ โอ้ย นี่พี่น้องคะ อันนี้คือ red cos เนาะ red cos พี่น้อง อันนี้จะเป็น butterhead พี่น้องคะ นี่ งามขนาดเลย butterhead เนาะ เสียดายมันอากาศร้อนก่อนเนาะ แบบใบกรอบเบิดเลยค่ะใบอันนั้นตรงนี้มันกรอบเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่มันสิเป็นสีเลยมันร้อนแฮงเนาะก็เลยต้องเอาสแลนนะคะสแลนสองทบเนาะสองรอบนะคะบังแดดให้เพิ่นก็เลยไข้แน่นะคะเนาะก็เลยบ่กรอบปานใดนะ อันนี้นะคะเนาะสิขออภัยหากแพนกล้องเร็วเนาะ green cos บ่แม่น red cos เนาะเว้าผิดนะคะอันนี้ butterhead พี่น้องค่ะ อันนี้ mini cos นะคะ mini cos นี่ อันนี้ green oak เนาะ green oak นะคะอันนี้ green cos นะคะ เมื่อกี้ mini cos เนาะ mini cos นี่สีแตกต่างกันเด้ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อ อันนี้นี่ green cos นี่สิเป็นประมาณนี้แต่ว่า mini cos เพิ่นสิเป็นห่อเด้ค่ะ เพิ่นสิเป็นคือผักกาดขาวห่อเนาะคล้ายๆกันมันสิห่อนะคะแต่ green cos นี่ เพิ่นสิบ่ห่อนะคะเพิ่นก็จะเป็นจั่งซี้เนาะ อันนี้ เขาเรียกว่า อีหยังนอ อันนี้ก็ เป็นสลัดนะคะเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้สั่งแต่ว่ามันโผล่มา มันโผล่แถมมานะคะเนาะ พี่น้อง FC ผู้ใดรู้ว่าพันธุ์นี่คือหยัง <laughs> พี่น้อง FC รู้ว่าพันธุ์นี่คือพันธุ์อิหยังก็เม้นมาใต้คลิปเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาสั่งทางอินเทอร์เน็ตเนาะ เฮาสั่ง Green Oak Red Oak แต่มันได้แต่ Green Oak นะคะเนาะ มัน Red Oak มันไม่ได้นะคะ มันก็เลยโผล่มาเป็นพันธุ์นี้แทนก็ดีคือกันเนาะ เฮาบ่เคยเห็น เฮาบ่เคยปลูกนะคะ พอเฮาได้ปลูกมันก็สวยงามเนาะ แล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้องคะ กรอบ อร่อยมากๆ แต่ว่าบัตเตอร์เฮดนี่บ่ทันได้ซิมอยู่ บ่ทันได้ตัดไปซิมเนาะ ว่าสิมาเอาใบแก่นะคะเนาะ เฮาสิเลาะใบแก่ๆของสลัดไปให้ปลานะคะ ขออนุญาตเดินเร็วๆเนาะ นี่นะคะ กรอบเป็นตาหน่ายเลย นี่ใบแก่ๆสิ เฮาสิได้เลาะเอาเนาะ เลาะเอาจังซี่นะคะ พี่น้องคะ มันแดดแฮง ผักข่อยสิสู้แดดบ่ไหวแล้ว ใบเนาะ เห็น นี่นะคะ ปลาเริ่มมาแล้วนะคะ บ่ทันโดน บ่พอ 5 นาทีนะคะ ปลาเนาะ ผักของเฮาก็จะเกลี้ยงเลยนะคะ พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ฝากกดหัวใจ กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะพี่น้อง กดกระดิ่งนำพร้อมเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้คลิปนี้กราบขอบคุณหลายๆ สำหรับการชมเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ